สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับกิ๊กนะคะเพจโปรโมชั่นป้ายแดงขายดีเวอร์ by ผู้จัดการกิ๊กนะคะ วันนี้นะคะกิ๊กพามาชมรถนะคะเป็น SUV ขนาดเล็กคันนี้นะคะ ซึ่งเป็นรถ MG ZS นะคะ ที่มาพร้อมกับสีแดงทั้ง 2 คันนี้ แต่ว่าต่างกันที่รุ่นนะคะ ซึ่งจะเป็นรุ่น X ราคาอยู่ที่ 759,000 บาท แล้วก็จะเป็นรุ่น V นะคะ ราคาอยู่ที่ 799,000 บาทนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะพามาชมนะคะว่า 2 รุ่นนี้ราคาต่างกัน 40,000 เนี่ยมีอะไรต่างกันขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวพาไปชมเป็นรุ่น X ก่อนเลยค่ะ ไปเลยค่ะ ไปรับชมกันค่ะ ค่ะ และสำหรับคันนี้นะคะเป็น MG รุ่น X นะคะ ราคาอยู่ที่ 759,000 บาทเท่านั้นนะคะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์นะคะ 1.5 นะคะ กับแรงม้าที่ 114 แรงม้านะคะ แล้วก็การดีไซน์ของเขานะคะ เดี๋ยวกิ๊กจะพามาชมด้านหน้านะคะ ในสำหรับตัว ZS รุ่น X คันนี้นะคะ ก็คือจะมาพร้อมกับตัวกระจังหน้าขนาดใหญ่แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ตัวโลโก้ MG นะคะ ด้านหน้าขนาดใหญ่แบบนี้ พร้อมตัวตะแกรงด้านหน้าอย่างนี้นะคะ จะเป็นสีแบบ piano black เลยนะคะสำหรับตัวชายนะคะของเขานะคะ ก็จะมาพร้อมกับตัวชายนะคะ สีดำตัดกับสีเงินแบบนี้นะคะ บอกเลยว่าสวยงามมากๆเลยนะคะ แล้วก็สำหรับไฟหน้านะคะของตัว MG ZS นะคะ จะให้ไฟหน้ามาแบบ LED projector แล้วนะคะ พร้อมไฟ daytime running light แบบนี้นะคะ บอกเลยว่า ราคานี้คุ้มค่าจริงๆนะคะสำหรับตัว accessory หรือว่าอุปกรณ์ที่ติดตั้งมากับรถนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันนะคะ สำหรับด้านข้างคันนี้นะคะ จะมาพร้อมกับตัวล้อแม็กนะคะ เป็นล้อแม็กขอบ 17 นิ้วนะคะ พร้อมยางโยโกฮาม่าแบบนี้เลยนะคะ เป็นแม็กปัดลาย two-tone มาให้แล้วนะคะ ลูกค้า แล้วก็ตัวกระจกมองข้างนะคะสำหรับตัว ZS นะคะ จะมาพร้อมกับกระจกมองข้างที่มีไฟเลี้ยวมาให้เลย เป็นสีเดียวกับตัวรถด้วยนะคะ แล้วก็ด้านบนนะคะจะเป็นราวหลังคานะคะ ลูกค้าที่ติดตั้งมาจากโรงงานเลย แล้วก็ที่สำคัญนะคะในรุ่น X นะคะ จะมี panoramic sunroof มาให้นะคะ ซึ่งเป็นสลูปขนาดใหญ่แบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าคุ้มค่าจริงๆนะคะ แล้วก็ตัวกุญแจนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นกุญแจ smart keyless นะคะ ลูกค้าสามารถกดเปิดประตูนะคะดูนะคะ คือกระจกมองข้างจะสามารถกางออกมาเองเลย แล้วก็ตัวนี้นะคะจะปิดเปิดปิดล็อกนะคะ ตัวกับตัวกุญแจแบบนี้เลย เป็นระบบ push start แล้วด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันนะคะ สำหรับด้านหลังนะคะเขามาพร้อมกับตัวไฟท้ายแบบ LED นะคะ พร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 แบบนี้เลยนะคะ ด้านบนก็จะมีครีบฉลามนะคะ ซึ่งเป็นตัวรับสัญญาณวิทยุนะคะ แล้วก็มีตัวโลโก้ MG ตรงนี้นะคะ ซึ่งเป็นมือเปิดนะคะสำหรับมือเปิดนะคะ ให้ลูกค้าเดี๋ยวมาดูด้านในนะคะ ภายในด้านหลังเนี่ยบอกเลยว่ากว้างขวางมากๆเลยนะคะ แล้วก็เบาะของเขานะคะ พับได้เป็น 40-60% เลยนะคะ ลูกค้าสามารถพับด้านเดียวก็ได้หรือว่าสามารถจะพับราบไปเลยก็ได้นะคะ ใส่ของได้เยอะมากๆเลย เพราะตรงนี้มันจะเป็นแบบลึกลงไปนะคะ ลูกค้าสามารถติดตั้งประตูท้ายไฟฟ้าได้นะคะสำหรับตัว ZS คันนี้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะด้านล่างนะคะ เขาให้มาพร้อมกับตัวเซ็นเซอร์ถอย 3 จุดเลย แล้วก็ตรงไฟตรงนี้นะคะ จะเป็นไฟทับทิมนะคะ ซึ่งมีครอบเป็นสี piano black แบบนี้มาให้นะคะ แล้วก็ด้านล่างตรงชายตรงนี้นะคะ จะมีท่อคู่นะคะ2ท่อนะคะ ซ้ายขวาแบบนี้เลย ซึ่งเป็นตัว ที่มาจากโรงงานเลยนะคะ ออกจากโรงงานเนี่ยมาสเปคแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวกิ๊กพาชมด้านในนะคะ MG ZS คันนี้นะคะ จะเป็นรุ่น X ภายในของเขานะคะ ลูกค้าจะได้ตัวสลูปนะคะ เป็นตัวสลูปแบบเปิดไฟฟ้าด้วยนะคะ ตัวนี้บอกเลยว่าเป็นสลูปแบบขนาดใหญ่มากๆ สามารถขึ้นไปยืนได้2คนเลยนะคะ ตัวสลูปนะคะ ลูกค้ายืนจากด้านหลังขึ้นมาอีกก็ได้นะคะ ตัวนี้คุ้มค่าจริงๆนะคะ แล้วก็วัสดุของเขานะคะจะเป็นสี two-tone นะคะ หุ้มบุหนัง touch soft touch ตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงคอนโซลด้านหน้าตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นบุหนังแบบนุ่มแบบนี้เลยนะคะ บอกเลยว่าหรูหราไฮโซพรีเมียมมากๆกับรถราคา 700,000 กว่าบาทเนี่ยแล้วลูกค้าได้หน้าจอ Entertainment แบบ 10 นิ้วแบบนี้เลยนะคะ รองรับระบบ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ให้ด้วยนะคะ คุ้มจริงๆนะสำหรับ MG ZS รุ่นนี้นะคะ แล้วก็ตัวเกียร์นะคะ เกียร์ของเขาจะเป็นเกียร์แบบ 8 speed นะคะ พร้อมตัวเบรกมือเป็นแบบเบรกมือไฟฟ้าแล้ว แล้วก็ auto brake hold ก็มีมาให้นะคะ ตรงนี้มีช่องเสียบ USB มาให้แบบหลายจุดมากๆเลย แล้วก็ตัวหน้าปัดเรือนไมล์นะคะ จะเป็นหน้าปัดแบบ เป็นแบบ 3 มิติแล้วนะคะ ดิจิตอล3 มิตินะคะ บอกเลยว่าคุ้มค่าจริงๆนะคะสำหรับตัว MG คันนี้นะคะ แล้วก็ตัว พวงมาลัยนะคะ เขาจะเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction แล้วนะคะ ซ้ายขวานะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะเบาะด้านคนขับนะคะ ลูกค้าปรับไฟฟ้าทั้งหมด 6 ทิศทางเลยนะคะสำหรับรุ่น X เนี่ยเราได้สลูปเราได้เบาะปรับไฟฟ้าเราได้แบบ หลายๆอย่างเลยไฟตัดหมอกก็มีมาให้นะคะ บอกเลยว่าคุ้มจริงๆ แล้วก็เบาะนะคะ เบาะด้านหลังนะคะ จะเป็นเบาะที่สามารถพับได้ 40-60 แล้วก็บุหนังนะคะ เป็นหุ้มหนังมาให้แบบนี้เลย two-tone บอกเลยว่าครบครันจริงๆ ลูกค้าไม่ต้องไปติดตั้งแต่งเติมอะไรเพิ่มเติมก็สามารถใช้งานได้แล้วนะคะ ภายในครอบครัวเดี๋ยวกิ๊กจะพาไปชมรุ่น V นะคะ ซึ่งมีอะไรเพิ่มเติมมาจากรุ่น X เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะค่ะ และสำหรับรุ่นนี้นะคะจะเป็น MG ZS นะคะ รุ่น V นะคะ ราคาอยู่ที่ 999,000 บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็บอกเลยนะคะว่ามองภายนอกนะคะ แทบมองไม่ออกเลยว่ารุ่นนี้นะคะ แตกต่างอะไรจากรุ่น X ของเรานะคะ แต่กิ๊กจะบอกให้นะคะว่าตัวนี้นะคะ ไฟหน้าของเขานะคะ จะเป็นไฟหน้าที่เปิดปิดอัตโนมัติแล้วนะคะ แล้วก็ตัวปัดน้ำฝนของเขานะคะ จะเปิดปิดอัตโนมัติทั้งหน้าและหลังเลยนะคะแล้วรุ่นนี้นะคะจะมีกล้อง 360 องศารอบคัน แอร์แบ็กนะคะมาให้ 6 จุด แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ระบบ iSmart นะคะ ระบบตรวจวัดลมยางนะคะทั้ง 4 ล้อด้วย มีมาให้ในรุ่นเฉพาะรุ่น V นะคะ แล้วก็คันนี้นะคะที่กิ๊กจะพูดไม่ได้เลยก็คือเขามาพร้อมกับตัวชุดแต่งนะคะ เป็นตัวชุดแต่งไรเดอร์เดี๋ยวเราพามาชมกันนะคะ ว่าชุดแต่งไรเดอร์เนี่ยสวยงามน่าใช้ขนาดไหนนะคะสำหรับตัว MG ZS นะคะตัวนี้นะคะก็มาพร้อมกับตัวชุดแต่งไรเดอร์จะมีสเกิร์ตนะคะ ด้านหน้าแบบนี้เลยชิ้นเล็กๆเรียวๆเพิ่มความสวยงามนะคะแล้วก็ถามว่าเตี้ยกว่าเดิมเยอะไหมนะคะ บอกเลยว่าไม่ได้เยอะนะความสูงเพิ่มความสูงนะคะ มันลดลงนิดนึงนะคะ แต่ว่ารับรองค่ะไม่ติดล้อไม่ติดซุ้ม แล้วก็ไม่เตี้ยแน่นอน แล้วก็ตัวไรเดอร์นะคะ ของเรานะคะจะมีตัวสเกิร์ตด้านข้างมาให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ สเกิร์ตด้านข้างของเขานะคะ จะเป็นสเกิร์ตสีดำนะคะ แบบนี้นะคะ ตัดกับตัวขอบนะคะ ตัวนี้นะคะ สีแดงแบบนี้เลย บอกเลยว่าของไรเดอร์นะคะ เขาจะมีมาให้ทั้งหมด 5 ชิ้นนะคะ ลูกค้าก็คือจะมีหน้าหลังซ้ายขวาแล้วก็ตัวนี้เลยสปอยเลอร์หลังนะคะ ซึ่งมีมาให้กับตัวชุดแต่งนะคะ จะเป็นสปอยเลอร์หลังสีดำแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัวสเกิร์ตด้านล่างมาชมนะคะ สเกิร์ตด้านล่างของไรเดอร์นะคะ จะออกแบบมาเป็นท่อคู่สองฝั่งแบบนี้นะคะ ตรงกลางของเขานะคะ จะเป็นสีเงินเงินแบบสีออกเกือบขาวมุกแล้วนะคะ ตรงนี้แล้วก็จะมีตัดขอบสีแดงแบบนี้นะคะ ซึ่งตรงขอบสีแดงเนี่ยลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ ถ้าจะไม่เอาเป็นสีแดงก็ได้นะคะ สามารถบอกเขาได้เลย แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูสเปคด้านในนะคะ ความแตกต่างของรุ่น X และรุ่น V นะคะ สำหรับความแตกต่างนะคะ บอกเลยว่าอันดับแรกเลยคือตัวระบบ iSmart เดี๋ยวกิ๊กจะทำให้ดูนะคะว่า iSmart คืออะไรนะคะ iSmart ก็คือระบบที่สั่งการด้วยเสียงนะคะ ตัวนี้นะคะ เรากดเข้ามานะคะ เดี๋ยวเราขอคุยกับเขาก่อนนะคะ ว่าเขาจะทำตามเราหรือเปล่า เดี๋ยวเรามารับชมกันนะคะว่า iSmart กิ๊กจะสั่งเขาเปิดสลูปนะ เดี๋ยวคอยดูนะคะ
มาสนุกสนานไปกับ MG
เขาคุยกับเราก่อนเลยเห็นไหม
น้ำมันเชื้อเพลิงเหลือน้อยมาก
ขอ
กรุณาแวะเติมน้ำมัน
ได้ค่ะ เดี๋ยวไปเติมให้นะคะ
สวัสดี ให้ฉันช่วยยังไง
เปิดซันรูฟ เป็นยังไงคะ คือ iSmart มันมีข้อดีอย่างนี้จริงๆนะ ลูกค้าสามารถสั่งการด้วยเสียง แล้วก็ขับรถไปบอกเลยลูกค้าไม่เหงาแน่นอน เขาคุยกับลูกค้าได้ตลอดเวลา เราสามารถสอบถามสภาพอากาศ สอบถามปั๊มน้ำมันร้านอาหารที่อยู่ใกล้หรือว่าอยากจะไปไหนนะคะ บอกเขาได้เขาหาแผนที่นะคะนำทางเราไปได้เลย แล้วก็สามารถสั่งเปิดปิดแอร์เปิดปิดสลูปเปิดกระจกด้านคนขับอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยนะคะ แล้วก็ตัว iSmart เนี่ยก็คือสามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือได้นะลูกค้า ลูกค้าสามารถสั่งสตาร์ทรถนะ จากโทรศัพท์นะคะ เข้ามาสั่งสตาร์ทรถมาที่ เครื่องยนต์ได้เลยสตาร์ทได้เลยอยู่ต่างประเทศอยู่ต่างจังหวัด เราใช้เป็นแอปพลิเคชันนะคะ ซึ่งใช้ในการสตาร์ทรถนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะบอกเลยว่าที่เพิ่มขึ้นมาอีก 1 ระดับก็คือตัวกล้อง 360 องศา คือในรุ่นนี้นะคะ จะมีให้เฉพาะรุ่น V เท่านั้นนะคะ เป็นกล้อง 360 องศานะลูกค้าตัวนี้ระบบความปลอดภัยเพิ่มขึ้นมา แอร์แบ็กเพิ่มขึ้นมา 6 ใบนะคะ ตัวนี้คุ้มค่าจริงๆ เบาะหนังมีให้หมดนะคะ เบาะหนังสีเดียวกันเลย คือแทบจะแยกไม่ออกเลยว่าข้อแตกต่างของตัว X และตัว V เนี่ยมีอะไรบ้างก็คือหลักๆเลย iSmart ลูกค้าดูโลโก้ของ iSmart ได้เลยลูกค้ารู้เลยว่ารุ่นนี้จะเป็นรุ่น V นะคะ เดี๋ยวกิ๊กจะพาชมโปรโมชั่นนะคะสำหรับตัว MG ZS ทั้ง 2 รุ่นนะคะ ไปชมด้านหน้าเลยค่ะ ค่ะแล้วลูกค้านะคะที่กำลังมองรถครอบครัวขนาดเล็กๆ แบบนี้อยู่นะคะกิ๊กแนะนำเลยนะคะ ตัว MG ZS เนี่ยน่าใช้มากๆเลย ราคาของเขานะคะเบาๆ 700,000 กว่าบาท คือไม่ถึง 800,000 เลยอย่างตัว V เนี่ยราคา 799,000 บาทนะคะ แล้วก็ตัว X นะคะ 759,000 บาท ออปชั่นที่เขาใส่มาให้มาเนี่ยคุ้มค่าจริงๆนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะโปรโมชั่นออกรถเริ่มต้นเพียง 6,900 บาททั้งนั้นนะคะ ก็คือลูกค้าสามารถจ่ายเงิน 6,900 บาทขับรถไปใช้ได้เลย คือขอให้ลูกค้าผ่านตามเงื่อนไขไฟแนนซ์นะคะ แล้วก็วันนี้นะคะ ลูกค้าที่สนใจอยากออกรถ MG ZS หรือว่ากำลังดูอยู่นะคะ ว่ารุ่นไหนน่าใช้ หรือว่าเปรียบเทียบกับรุ่นอื่นอยู่ กิ๊กแนะนำเลยนะคะ ตัวนี้เป็นหนึ่งตัวเลือกให้ลูกค้าเลย แล้วก็ลูกค้าสามารถสอบถามกิ๊กได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ โทรมาที่เบอร์ 095 396 2629 นะคะ หรือว่าทักข้อความมาก็ได้นะคะ กิ๊กมีบริการทำไฟแนนซ์แล้วก็บริการส่งรถให้ถึงบ้านเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ กิ๊กก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ